ยกครับกยอี้นนตกเดี๋ยวนะลงสาวเพิ่มาซื้อเครื่องพี่น้องเอาเ็กนอยนี่ลยาลกมแห้งได้ทีนึงกดเอายังเหียนอยู่เปล่เฮียนมอตละมอสมอสามมาเลยอยู่เฮืนยู่พอน มานละโดนตบเลยข้าด <Mart> ูโอโดนต่นเลยนะเปเฮียนใช่หรอเป่เหียนเนาะอ๋อบ้านที่ไอ้ไกมานี่ย ข้าห้อง <c oughs> บ้านต่เฮียงน่องอ๋อบ่หูจักผู้สาวกำลังเฮ็ดกินพี่น้องกำลังจุ่มซีนเนาะเป็นจุ่มซีนเกินเป็นลูกสาวของจันทราพีน่น้องอยู่บ้านกุดน้ำใสเมืองใสบัวทอง อันพ่อเราปิดนักห้องมื่งหน้าที่พิ่นสิเอาลูกสาวปิดนักห้องพูดยักน <laughs> ี่ติดต่อเด้ออันติดตามเด้เพีงต่อไปเด้อพีงยังสิออกเพียงสิออกต่อไปละพิษพิษเก่าเขาบอกแล้วก็พิ่ทีสองลมหนาวผู้สาวจาก็กเป็นพียงวิสีเข้ากับชีวิตเจ้าเลยบ่พียงนี่จังว่าคือมีโอหักอกหักบก่ <laughs> แต่คนบัเคยองหักไหมกูเป็นเคยองหักบอกบอกยาใด <laughs> ถึกไม่ค้านใดจัดตู้ได้องหักตลอดอ่ะบอกบ่มีพี่น้องบ่มีบ่เคยองหักอย่างเธออันนี้มันเคยองหักมีแต่คนสมหวังขนาดเปิดอันเปิดอันเฟตขึ้นมาอย่างไดมีด <laughs> ดดแต่มันยบมาจนเป็นเฟตนี้ถ้าแต่เิดอันฮับเอาเขาเลยสิคนเดี๋ยวมีฮับอันผู้สาวบอกเอฟซีบอกผู้สาวเออแต่ว่าผู้สาวแล้วแหละเอฟซีจะขับกัอนเลยเนาะ บอกยอกเด้อยอกเด้อหยอกเด้อหยอกไปซื้อเงี่มมูวนโอ้สีงามๆพี่น้อง <S <S 2> <S 2> โอ้คือพี่น้องเลยพือจานสาเห็ดมีการวีอีวิตบ,บ้านนอ,อกบ้านนาเข้าห้องสาอยงัง สาสายบันทึง,สาสางโอ้ือของเพื่อนหน่งก็ธรรมดาซื้อซองของเบาสาเลยพี่น้องบหมดไปเห็ดเบียกบุลาเคยไปอย่บ่ไปจอเท่าไรปีนไปที่อวไปหอดใส่สลยลัยไปเห็ดเบี้ เยงแจงกับตะเคียนสลายไปจากเดือนกันกลับแล้วจอเดือนนะสาวผู้ไทยพี่น้องสาวผู้ไทยเป็นเข้าไปน้ำในเกี่ยวเราแบบุ่ะเลี้วเราบุญยังยนี่ หมากำลังบึ้งนำบัดิตอนนี้น้องสาวเป็นกำลังทำเจวพี่น้องซื่อน้องสาวเนี่ยก่อนนี่ซื่อสาวสาวแพ่นจะเป็นผู้บวบผู้กลางกลางสาวแพ่นโดย อยู่บ้านกุศลนำใสเมืองใส่ปัวทองพี่น้องแบบวิธีชีวิตแบบมันบ้านมันบ้านพี่น้องกาสิมาไทยประมาณนี้อ่าพ่อคองสาวเพนเป็นว่าเป็นมู่คู่กับตุยมาพาพื้นพี่น้องเดยมาฮึ่นอันเบาสาสาสายบันทึกเลยมาเจอน้องสาวเ่นไดถ่ายคลิปนิยนึงพี่น้อง ทุงน้นองส,สอง,ท,งท,ทุ่งแล้วจะทุงละยังไ่แล้วจะทุงยังบดแล้วเลยอ้หมันจะเกะค่ะัเออนจะเกะก,กี้กะกูแล้วปะตกูตกูแล้วตนอนนี้ตะกูกันมทุกใส่เนาะสองสามมือเรียนเลยฝนกับฝนแทผนว่าเนาะ ส่วนมันได้ปลูกหลายอยู่บ่หลายบอนอยู่ปะ่ะสามอู้สามบอนคนน่ะอ,อยากมืดหน่อยนึงพี่น้อยเบะมันคืบหน่อยนึงมูจากเจงเอาหน่อยอ่าน้องมันบอกเป็นทู ตั้มาตั้เพยาตั้มระบางเธอจลายก็ได้ด่นอ๋อตัแบบไดตั้ขายบอตั้แบบไซส์บอกจังเลยตั้มไซส์ตั้มอไวออ๋อสูงนี่ก็ตั้ม่ะบอายแล้วเข่าไรบอมีเวลาเนาะสลายก็ดี ป่าต่ำีนจักวันจริงแล้วต่อพื้นนึ่งันต้ำตลอดประมาณทิศนึงเลยั้นต่ำคงมมมมมมมประมาณนั้นเนาะสดลายต้ำแบบเสื้อผ้าแบบนั้นจริไงไหต้ำเพ่ เห็นตัวจีงงามวันนี้ยูมนนมนนย่มืดจริงจริง่ยอยู่มืดหน่อยนึงบันนี้ยู่แจ้งน,น,น้องสาวกำลังคุมหมอ้อปุดเพี่ก่อนปุดเพี่ก่อน ว่ามีการใช้พี่ใหญพี่น้อยโอ้โหเนอยโอ้ขอกินเพียบพี่น้อยมันยังเลขอกินเพียบงจนคู่ก็ได้กินโอ้เนทกตอนดีลายพี่น้องลงมือมาลงมือจุ่มไลยเอาจุ่มเอาได้ได้ก่านี้ได้ชุดนี้กินตัวนี้นี่มดเลยเอาไม้อีกน่เบกินแบบอาหารบ้านๆเ้าพี่น้อยเจ๊ะเจ๊เอ้ามจะมีอันมากข้าห้องมาอึ phần hông của mai nhàng bố chắc thì ừ. nó đẹp bản bán hông hông ư nhà nhà con mượt đó này xoài chú, xoài chú. Xoài chung. Xoài chung ừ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  เบาส,าสายบันเทิงกขอให้จุกควาพแข็งแรงทุกคนมีประสบการณ์แต่ละคนเนาะหน้าที่การงานว่าวาชิเป็นพังไทยพังลาวเนาะให้ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นเด้อาบายบายอขอบใจหลายๆเพิ่นกันแนะนำที่ว่าซ่องาสาย,าาย,สยบันเทิงพี่น้องเพิ่นกไ็ได้สร้างซ่องที่ว่าอาถายวิธีชีวิตได้แล้วกเ็กเลกพลงได้พี่น้องเลยผู้ใดฮักมักเปรบัวใดก็ไปเลือกอ่าเลือกเบิ่งเลือกพังใดพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวมาพาจาันสาเพิินไปเลาะไปเที่ยวโอ้ยมืดมือกับแม่นพี่น้องวันนี้ลุยขีดตมขีดพวกหลายพี่น้องไอเดินทางมาอันนี้ก็มาเฮือนของจันสาประมาณนี้เฮือนของจันทาพี่น้องเ,เออ,อเป็นใข่ปรเป็นเป็นใเป็นใคเป็นิเนใปนแม่เป็นใเบราป็นเปนเป็เม็นเป็นเนนใครเป โอ้ลังนั้นบ่เม่เอออ่าไปหาบ่งเบ่ใครก็แต่ขึ้นเนี่ยหมได้ลูกเลยละคนกินยาละช่างโอ้ป่อยธรรมศาสตร์เรอบ่เลืกเลี้ยงหม่เลี้ยงกะบราเลี้ยงเราเขาบ่ได้เลี้ยงเป็นนั้นเลยไม่เลี้ยงเป็นอาชีพเลี้ยงป่อยโดย เขาเฮ่อผูเฮ่อมัดอยู่เขาอยู่ฮาอยู่หาได้ไหนเขาเาบอกเฮ่อเลี้ยงห่ะแม่ผัดยาเลี้ยงผัดไอ้ได้เอามาดจะใช้เงินค่าเนาะโดยสไลซ์เสาบ้านเพิ่นนั่นเลี้ยงเม่เพิ่นกระโอยธรรมชาติบ่ะอืมผ่ายกระโปยคือกันเห็นข้าวกินข้าวกินน้ำเพิ่นละเพิ่นหายโอ้ก็แม่เนาะสไลซ์ ไปกินของแฟไพกวาห่วงข้างกันโนแม่เนาะนั้นแหละกะแมนความอยู่เขาฟูมาร์คตอนแรกแล้วฟูเช้าลราป่อยไปสไลายเมื่อกี้กินบุกเข่าสเมโตกินกระปินโตบุกินกระกิ้นโอ้บางโตเนาะอยืนจะบางโตไม่นคู่ตู่ได้อ๋อันนี้ไอศารเนี่ยลูกชายลูกชายเลยบอกโอ้ลูกชายพูดที่เธอได้แมนนี่ ใช้ผู้ที่สองผู้ที่สองอีกโอ้จะคนลูกเมษเจ็ดเจ็ดคนโอ้เจ็ดคนยิ่งสองชายฮ่าโอ้เดี๋ยวพียได้เคยมดเนาะเอ้ยังผู้นึงเราไปเฮตยุตเวฟคุณไปทหารู้ชายลานอืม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 ผู้นึงก็อยู่ชายบุรทองเด้อออเป็นอามีอยู่บนเลย โดยโดยโอ้จากปีและภูลานี่แม่ภูลานสามชีล่ะโอ้ยอย่างพระนิมิกเทื่อเลยพระเดาแม่เลยแล้วสร้างครบสร้างครัวอะไเนาะไปเฮ็ดฮาปีผู้จบปีนี้แหละโอ้พระเฮ็ดจบคุณแล้วป่ะอยู่ใดเสยเนาะอายุสื่ออายุก็ผู้สาวสื่ออย่างท่านได้เอาจบคุณแล้วโอ้ผู้สาวก็ท่าได้เนาะอืออือ ได้เข้าน้ำได้ไหมเกี่ยวกระบอกเรื่องจังไดงนั่งฝนตกห้ามนี่แหละโอ้ยแม่นเมนไปบ้านใดก็ไาก็ว่าโอ้ยฝนตกห้ามฝนตกห้ามว่ะเมนบางคนว่าอีกสองสามมื้อนี่ห้อยว่ะไปซื้อผอนเข่าพร้อมลูกชายสาวนี่อ๋อไปซื้อเป็ดน่ะไดเอาเงาะมาละบางคนเขาว่าโอ้ยว่าคันพน ตกที่จะส่องสามมือนี่โอ้ยันเรียบร้อยออกเห็ดออกมากออกประซ่างมาแล้วออกงอกมาแล้วเขอออาห่ะน,น,นี่ก็ยังอ้อลายเลยดิอืมมัดโขนน่ะมันอ้อลายแล้วเห็นมันกนดกำชื้บอกอ้อดอเอาขอบใจละลายแม่ขอบใจ <c oughs> ขอบใจ<ม>เออนะ <c oughs> นั่นก็ทำเขาซื้อแม่นั่นก็ซื้อแม่นี่ซื้อแม่นะโดยซื้อแม่น่ะเทีง เออแม่แม่ทิเงเนาะเออ,เอ,อภูไทยได้เนี่เนาองภูไทยเยด้อภูไทย <c oughs> <c oughs> เอ้าอออขอบใจขอบใจละลายเอ,อาา้าพี่น้องแม่ของจานซาพี่น้องเลยเอ้าเอ้าซัมนี่พี่น้องคลิปคอเพียงจบซัมนี่พี่น้อง